สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 6 กับ 9 80 81 82 85 86 89 60 61 63 6 8 6 9 81 18 86 68 8998 9119 เนาะ 815 693 169 896 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 39 นะคะ 60 61 63 64 67 69 369 634 472 347 จับคู่ก็ 36 63 47 74 46 64 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ นิเคอิของเรานี่รอบเช้าแตก3เด้อ3ตัวบน2ตัวล่างนะ บ่ายก็เข้าบนเข้าล่างอยู่นะ 6336 นี่เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ